นะครับติดตามกันนะครับกับช่วงนี้เลยครับ True Visions Update ครับ
Academy Fantasia ซีซั่น8ได้แก่ V9
ตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันนะครับจากเวที Reality อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ True Academy Fantasia นะครับซีซั่นที่ 8 การันตีความสามารถของต้นธนสิทธิ์นะครับคนมีฝันวัย 22 ปี ที่พกความโดดเด่นมาพร้อมกับเสียงอันทรงพลังครับเรียกได้ว่าสามารถสะกดใจแฟนๆได้อย่างอยู่หมัด จนสามารถผ่านเข้ารอบไปในวีคสุดท้ายได้ และก็ได้คะแนนนะครับจากการโหวตอย่างถล่มทลาย ซึ่งตำแหน่งนะครับ The Winner นับเป็นใบเบิกทางทำให้ชีวิตของหนุ่มคนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ก็ให้เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือให้โอกาสนั่นแหละ ให้โอกาสในการทำงาน ให้โอกาส ในการทำสิ่งที่เราอยากจะทำ ให้โอกาสร้องเพลงได้เล่นละครเวทีได้ออกคอนเสิร์ตได้อะไรหลาย ๆ อย่างคือโดยหลักแล้วก็คือให้โอกาส ความรู้จากเพื่อนๆรอบข้างก็จริง ๆ มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น นะครับเพื่อนในบ้าน AF เนี่ยคือเพื่อนที่เรา อยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 3 เดือน คือเราก็ต้องเรียนรู้ข้อดีข้อเสียของแต่ละคน แล้วก็นำมาปรับใช้ลองดูซิว่า ทำอย่างนี้แล้วดีทำอย่างนี้แล้วไม่ดีนะทำอย่างนี้แล้วจะมีปัญหาอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับย้อนไปแต่ละวีคโอ้กี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> กว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละครั้งก็คือจะมีความตื่นเต้นครับทุกครั้งแต่มันเป็นความตื่นเต้น ในเชิงที่ดี คือเราจะตื่นเต้นเราจะมีพลังงานที่จะขึ้นไปโชว์ขึ้นไปทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีโอกาสได้ย้อนกลับไปดู YouTube ผลงานของตัวเองในแต่ละวีคบ้างไหมคะ
มีครับมีโอ้ยดูตั้งแต่แรกๆเลยครับออกมาปุ๊บก็ดูเลยอะไรเงี้ยก็จะดูว่า วีคนี้เรา ร้องเป็นยังไงบ้าง หรือ มัน กรรมการเขาคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างก็จะกลับไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้เอามาแก้ไขต่อไปอะไรเงี้ย
หลังจากได้ร่วมร้องเพลงรวมศิลปิน True AF8 ในโปรเจกต์ปลายทางฝันแล้วนะคะ หนุ่มเสียงทรงพลังไม่รอช้าที่จะส่งเพลงเนื้อหาแทนใจ คนที่อยากอธิบายความในให้คนรักฟัง ด้วยเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน ต่อด้วยเพลงจักรวาลคำถามง่ายๆของคนเหงาๆว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ค่ะ
กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสหาแต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเธอ
พี่ต้นนะครับก็ยังมีเพลงที่เบรกอารมณ์เศร้านะครับอย่างเพลง Come On ที่เน้นจังหวะสนุกรุกเร้าเคล้าเสียงเครื่องเป่านะครับแล้วก็เว้นว่างไปแรมปีเลยก่อนจะกลับมาต่อความเศร้าด้วยเพลงโดยไม่มีเธอที่เจ็บแทงใจคนอกหักนะครับแล้วก็จะหนักปิดท้ายปีด้วยเพลงเนื้อหาสถานะรักคลุมเครือนะครับอย่างเพลงคนไม่สำคัญจากนั้นนะครับก็เปิดศักราชปี 2014 ด้วยโปรเจกต์ Hello Stranger ที่ต้นนะครับร่วม featuring กับกิจจาก The Voice ครับในบทเพลงที่มีชื่อว่าข้อความจากคนแปลกหน้าที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
เธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย
เจ็บสุดๆ และได้รับการตอบรับเกินคาดนะคะทะยานขึ้นสู่ชาร์ตวิทยุทั่วประเทศ ต้องยกให้กับเพลงไม่รู้สึกอีกซิงเกิลของต้นค่ะ และล่าสุดเลยกับซิงเกิลแค่เรา ในปีนี้ที่หยิบเอาความเชื่อใจของคู่รักมาถ่ายทอดเป็นบทเพลงมากคุณภาพให้แฟนๆ ได้ฟังกัน ซึ่งทุกความสำเร็จนะคะ ก็ต้องบอกว่าบ้าน True AF เนี่ยแหละค่ะ ล้วนให้บทเรียนที่สำคัญทำให้ต้นก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องที่มีคุณภาพของเมืองไทย นั่นแหละค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะเราจะเห็นศิษย์เก่าจากบ้าน
ถูกต้อง
AF เนี่ยประสบความสำเร็จกันมากมายเลยตอนนี้
ครับ